ก็จบไปแล้วสำหรับโรดโชว์ในวันนี้ แน่นอนว่ายังมีวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ
ใช่
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราขอขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ก่อนนะคะ ก็รู้สึกว่ามาหาพวกเรากันเยอะมากๆ แล้วก็วันนี้ก็สนุกมากๆเลย ทุกคนสนุกไหมคะ ถ้าสนุกพรุ่งนี้เรายังมีอีกวันหนึ่งให้ทุกคนมาสนุกเหมือนเดิม ก็มาเจอพวกเรากันได้ แต่ว่าพรุ่งนี้พวกเราเซตนี้จะไปขายของ
ไม่ใช่
ใช่ พรุ่งนี้ทุกคนก็จะได้ hi touch กับอีกเพื่อนๆอีกกลุ่มนึงนะคะ ก็มาเจอกับพวกเราแล้วก็มาสนุกกับโชว์ในวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยใช่ขอบคุณทางเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะ ที่ให้พวกเราได้มา เจอทุกคนในวันนี้ใช
ให้พวกเรามาแสดงที่นี่ด้วยขอบคุณมาก
่ ใช่รู้สึกว่าเป็นที่ที่เราค่อนข้างคุ้นเคยใช่ทุกคนก็สามารถเดินเที่ยวได้ระหว่างที่รอพวกเราอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่
ขอบคุณมากๆทางห้างที่ใจดีพวกเราตลอดเลย เย้แล้วก็ยิง ad อีกเรายังไม่หมด ช่วงนี้เรามีอะไรหลายอย่างให้ค่อนข้าง ให้ทุกคนได้ตื่นเต้นและเราก็ตื่นเต้น เย้เรามี เรายังมีปฏิทิน อะไร คิดอะไรกัน เรายังมีปฏิทินใช่ก็ปฏิทินของปี 2026 นะคะ ก็ฝากปฏิทินด้วยนะคะ ทุกคนยังสามารถ pre-order ได้อยู่นะคะ มีอะไรอีกคะ เอมม่า JM
เพลงโคโคลิโนโอกะ
อ่าเพโฮโคริโนโอกะอ่าทำไมเรามาพูดสิ่งนี้ตอนสุดท้ายอ่ะ
ใช่
<laughs> ทำไมน้องทำไมน้องไม่สะกิดพี่เลยคะ
นี่ไงพูดยังไง อ่า center ปัด
อ่า เรามีเพลงโฮโคริโนโอกะเนินเขาแห่งความฝันนะคะ ก็ยังสามารถฟังได้อยู่เรื่อยๆเลย ตอนนี้สองแสนวิวไปแล้วเนาะใช่ไหม เราก็ยังดำเนินอยากให้มันไปถึงสามแสนเร็วๆเย้
ใช่อยากให้ สามแสนสี่แสนเพิ่มขึ้นไปอีกเลย
ใช่แล้ว JM ก็จะ
อาจจะยัง
เซล JM หน่อยนะคะ
รอถึงวันนั้นแล้วค่อยมาพูดกัน
อ่า
แสดงว่าอยาก
แปลว่าสิ่งที่ทุกคนต้องทำคือทำให้ถึงเลยเดี๋ยว JM จะมาบอกอีกที
ใช่ ต้องถึงก่อนใช่อ่า
อ่า โอเค รุ่นสี่รุ่นสี่สักหน่อยไหมคะ
เอาว่าไงคะพี่เอล
อ่าก็นอกจากโฮโคริโนแล้วก็ยังมีเฮโตเรตาจิโยด้วยนะคะ หรือว่าเพลงว่า
สิ้นสุดทางแพ้ค่ะ
สิ้นสุดทางแพ้ ใช่
ใช่อย่าลืมไปปั่นวิวด้วย เพราะว่ามีคนคนหนึงพูดไว้ว่าถ้าถึงแสนห้าเขาจะหอมแก้มทุกคนในรุ่นสี่เออ
เอ ซึ่งเรื่องนี้หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกันเมื่อวาน
ใช่เซอร์ไพรส์หนูเพิ่งไปบอกเขามาว่าสตางค์ปอนพูดมาอ่า
อ่า ใช่ แล้วก็นอกจากเฮตาเลยก็ขอฝากโอแมพัมกินด้วยนะคะเวอร์ cgm48 นะคะ ใช่ เพลงเหนือเลยเกาะเจ้า
เย
แล้วมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
้ แล้วก็มีที่เอ่อเมื่อวาน
เมื่อวาน
อ่า
อ่าที่เรารู้ช่วงนี้ก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อะไรนะคะ
ตัวจีนตัวจีน
TCA ปะ TCA เขาเรียก TCA ปะใช่ไหมคะอ่าใช่ใช่ไหม
ฮาโลวีนไหม
ถ้าไม่ถูกก็ตัดออกให้ดูหน่อยนะคะ ก็ ก็เป็นงานที่เกี่ยวกับประเทศจีนใช่ไหมคะก็เดี๋ยวช่วงนี้น่าจะมีรายละเอียดอะไรออกมา
ใช่
ออกมาแล้วแหละ
ก็สามารถไปติดตามใน Official ได้ใช
ไปสามารถไป่ติดตามแบบ official ได้เหมือนจะมี canvas มี photo set มีอะไรสามารถไปดูกันได้นะคะ member ชุดจีนค่อนข้างสวยเลยล่ะ
สวยทุกคนเลย
จี
ใช
จริงค่อนข้าง่
น
น่าสนใจที่
ถูกต้อง
ปักตะกร้าด่วน
จะมีที่จะมี canvas ตั้งไว้ที่บ้าน
ใช่แล้ว
ค่อนข้างน่าสนใจลองไปดูกันได้นะคะ คิดว่าเดี๋ยวรูปตัวอย่างทาง official น่าจะเร็วๆนี้ คิดว่านะ หนูไม่รู้นะ
รอติดตามแล้วกันเนาะ
อ่ารอติดตามโอเค
ใช่
มีอะไรอีกหรือเปล่าคะ กีฬาสีก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ ถ้า official <laughs> คือหนู ทุกคนหนูก็ไม่รู้
ดูพร้อมกันด้วย
มันค่อนข้างเซอร์ไพรส์
อ่า รู้เพราะกันคือ
เซอร์ไพรส์เลย
เราเราเราพูดฝากไว้ก่อน ใช่ แล้วเดี๋ยวพอรายละเอียด detail ออกมาอีกที เดี๋ยวมาฝากอีกรอบ
ใครจะว่าอะไรพยายามต่อไปไม่สนโลกความฝันที่มีในใจด้วยจิตวิญญาณในตัวตนเรื่องที่จะยอมแพ้แม้มีโอกาสแต่ฉันไม่เสียใจชนะไป
วาเรตาน้องฟ้า